พอแปะได้มาเป็นตัวแทนเปิดพรีออเดอร์เองเนี่ยบอกเลยว่า แม่งเคลมโคตรยากนะฮะคลิปไปให้ตัวแทนดูเจ้าเดิมเลยแม่งบอกมาเลยคลิปไม่ชัดจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการถ่ายคลิปยังไงให้ ดีลเลอร์มันพูดไม่ออก สวัสดี KPC KaPae Channel ของแท้ KPC ต้องตัวใหญ่นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ เริ่มต้นปีมาแล้วนะฮะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะฮะวันนี้นะฮะแปะก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการ แกะสินค้าเพื่อที่จะเคลมของนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีออเดอร์กับตัวแทนหรือว่าซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะฮะสังเกตกันดูเนี่ยเวลาเราซื้อของพวกพ่อค้าแม่ค้าจะมีเขียนกำหนดไว้นะฮะว่าช่วย ค่าเสียหายที่เกิดจากการขนส่งไม่เกินห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทหรือกี่เปอร์เซ็นต์ของของนะฮะแล้วก็จะเขียนว่าแต่ต้องมีคลิประหว่างเปิดกล่องนะครับการพรีออเดอร์ก็เหมือนกันก็สามารถเคลมของกับตัวแทนได้แต่ว่าต้องมีคลิประหว่างเปิดกล่องนะฮะแต่เอาจริงๆนะการเคลมของเนี่ยพอแปะได้มาเป็นตัวแทนเปิดพรีออเดอร์เองเนี่ยบอกเลยว่า แม่งเคลมโคตรยากนะฮะแปะยกตัวอย่างเคสสองเคสที่แปะเจอมาเลยต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมว่าเขาเปิดมาเป็นเคสหนึ่งคือเป็น ตัวหมายเลขสิบแปดนะครับผมแปะไปส่งให้เองเลยนะนัดรับกันส่งให้เองแล้วก็แกะดูตรงนั้นเลย แปะผิดเองที่ไม่ต้องถ่ายคลิปบอกว่าเออไม่ต้องถ่ายคลิปครับผมอยู่ดูเองอะไรแบบนี้เปิดออกมาชิ้นส่วนเชือกรองเท้าหักนะฮะก็ติดต่อไปทางดีลเลอร์ที่แปะเป็นตัวแทนดีลไว้เขาบอกว่าไม่มีคลิปเขาไม่รับเคลมโอ้โหอึ้งเลยกูขนาดขนาดตัวเรานะเป็นเป็นตัวแทนกับเขานะเขายังบอกเลยถ้าไม่มีคลิปไม่รับเคลม ก็ บอกทางลูกค้าไปบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเขาไม่เคลมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกค่าใช้จ่ายในการซ่อมให้เองก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นเคสที่หนึ่ง เคสที่สองส่งไปเป็น Enel จี ห้า Enel จี ห้า ลูกค้ามีคลิป ถ่ายมาเรียบร้อยนะ ส่งคลิปไปให้ตัวแทนดูเจ้าเดิมเลยแม่งบอกมาเลยคลิปไม่ชัด ดูที่คลิปแล้วก็ปกติดีเขาหักตอนที่เขาดึงออกมาเองหรือเปล่าโอ้โหกูโดนสองดอกเลยดีลเลอร์กู เห็นแล้วเศร้าใจนะฮะตรงนี้ก็ต้องขอโทษทั้งสองท่านนะฮะ จะ ดูแลนะจะดูแลคงไม่ถึงขั้นเยียวยาหรอกนะครับก็คุยกันได้คุยกันนะฮะอยากจะให้แปะช่วยยังไงบอกกันมานะครับ คือการเคลมเนี่ยมันจะต้องส่งของที่หักไปที่ ดีลเลอร์ไทยดีลเลอร์ไทยส่งไปจีนนะจีนตรวจสอบเสร็จส่งกลับมาไทยไทยถึงถึงจะส่งกลับไปให้ลูกค้า ส่งไปสี่ส่งอ่ะคิดสภาพดูนะฮะขนส่งไทยขนส่งจีนช่วยกันกลับมาอีกทีจากหักหนึ่งจุดอาจจะเป็นหักสองจุดก็ได้นะครับผมคือถ้ามันไม่ใช่ชิ้นส่วนหักที่ชิ้นส่วนหักโหดร้ายอย่างไอตัวโซโลที่งูมันหักเยอะๆนะฮะตรงนั้นถ้าเกิดเราเปิดออกมาเนี่ยมันหักคากล่องอย่างเงี้ยมีคลิปยืนยันชัดเจนตัวแทนต้องเคลมให้เรานะครับเพราะมันมันมันเห็นชัดเจนเลยมันมีผลกับการโชว์แน่นอนนะฮะคือแปะก็แนะนำว่าถ้างานไหนเปิดออกมามันหักนิดหน่อยนะมันไม่มีผลกับการโชว์มากหรือว่าเราสามารถซ่อมเองได้ชิ้นเล็กๆอย่างนี้งานนี้อะ ลูกประคำของซากะมันเล็กๆอย่างเงี้ย มันหักไปก็ ต่อให้เรากาวนะมันก็มองเห็นไม่ชัดหรอกนะครับแต่ก็ไม่ส่งซ่อมไม่เคลมก็กาวเองเอานะฮะตรงนี้ ดังนั้นวันนี้นะครับผมแปะเลยจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการถ่ายคลิปยังไงให้ ดีลเลอร์มันพูดไม่ออกให้ดีลเลอร์มัน มันไม่มีข้อโต้แย้งอ่ะเพราะว่าดีลเลอร์เนี่ยตอนนี้ดีลเลอร์ค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างจู้จี้ เอาภาษาชาวบ้านเลยภาษานักสะสมอ่ะ แม่งงี่เง่า ค่อนข้างงี่เง่ากับการที่เราจะเคลมของนะฮะ ก็ วันนี้มาคุยกันเลยว่าเราจะถ่ายคลิปแบบไหนให้ดีลเลอร์มันไม่งี่เง่าให้เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่านี่คือมันหักตอนขนส่งคุณเขียนชัดเจนว่าคุณสามารถเคลมของได้คุณต้องเคลมได้นะฮะมาเดี๋ยววันนี้ แปะจะบอกว่าถ่ายยังไง มันจะมีข้ออ้างของดีลเลอร์บอกว่าเนี่ยคลิปไม่ชัดมือไม่นิ่งเห็นชิ้นส่วนหักไม่ชัดเจนสามประเด็นใหญ่ๆนี้อ๋อแล้วก็ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่กรีดกล่องนะสี่ประเด็นใหญ่ๆนี้เพราะฉะนั้นเราต้องนึกอยู่เสมอสี่ข้อนี้ต้องทำให้ครบนะครับเริ่มจากจุดนี้เนี่ยแปะจะไม่ตัดต่อแล้วนะแปะจะถ่ายยาวๆเลยเป็น long take action เหมือนหนังองค์บากภาคแรกอะที่มันบุกตะลุยไปหาช้างกูอยู่ไหนสิบห้านาทีอะนะครับจะไม่มีการตัดเลยเพื่อให้เป็นคลิปที่สมมุติว่าแปะจะส่งคลิปอันนี้ไปให้กับตัวแทนนะฮะก่อนหน้านี้ยังมีตัดมีอะไรบ้างนะอันนี้จะเป็นคลิปยาวๆเลยว่าเราจะกรีดกล่องยังไงนะครับผม เริ่มต้นนะครับอาแปะจะเอางานเนี้ยที่เพิ่งได้รับมานะฮะยังไม่ได้แกะ อันนี้ไม่ใช่งาน พรีออเดอร์ เป็นงานที่แปะจับเบอร์ได้มานะครับก็ พ่อค้าก็บอกเหมือนกันเลยว่าถ้ามีปัญหาเขาก็เคลมให้ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าจะเป็นตัวแทนเปิดพรีเนี่ย ถ้าเรามีคลิปยืนยันช่วยได้นะฮะอ่ะเราก็ เริ่มแรกมาเนี่ยนะขาตั้งกล้องช่วยได้นะครับขาตั้งกล้องจะช่วยไม่ให้ ภาพมันสั่นนะแก้ปัญหาภาพสั่นได้เราใช้ขาตั้งกล้องช่วยในการที่เราจะกรีดเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยดูนะครับ แพ็กเกจยังไม่มีการกรีดนะชี้ให้ดูนี่ยังไม่มีการกรีดตรงนี้ยังสนิทอยู่เลยนะ ท้าย อ่าบางทีแม่งซีเรียสนะบางทีแม่งซีเรียสเลยบอกว่าเปิดตูดหรือเปล่าตูดกูก็ไม่ฉีกนะอ่ายังบริสุทธิ์อยู่ทั้งบนทั้งล่างนะฮะมา ดูกัน กรีดจะเริ่มกรีดตรงนี้นะครับ กรีดไป มีนะบางทีแม่งงี่เง่านะดีลเลอร์บางเจ้านะบอกว่า คุณถ่ายตอนกรีด มาด้านบนก็จริงด้านล่างคุณกรีดกล่องก่อนแล้วคุณไปเช็คอะไรก่อนหรือเปล่ามันงี่เง่าขนาดนี้นะ เห็นแล้วก็แบบสงสารแทนนักสะสมเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะ นี่ เปิดพร้อมกันนะฮะ อ่ะมา ลองเทคนะ จริงๆนะก็อยากจะเอาไอ้พวกกล่องใหญ่ๆมาลองเทคนะแต่คิดไปคิดมาแม่งเหนื่อยเอากล่องพอประมาณก็พอ อ่ะนี่นะครับ คือ เราจะต้องถ่ายตั้งแต่ตอนกรีดกล่องน้ำตาลกันเลยทีเดียวนะฮะไม่ใช่มาถ่ายตอนเปิดกล่องโฟมไม่ได้นะ กูถ่ายแม่งตั้งแต่ตอนกรีดกล่องน้ำตาลเนี่ยแหละ ภาพภาพเนี่ยพยายามเก็บให้ครบนะครับ เก็บให้ครบ ทุกมุมนะ อ่ะ ถ้าไม่ครบใช้วิธีการขยับกล้องช่วยได้แต่ว่าอย่าเอากล้องไปแบบหันหนีกล่องนะ อย่าเอากล้องไปหันอีกทางนึง หลบกล่องอย่างนี้ไม่ดีพยายามจับไว้ที่ตัวกล่องจับไว้ที่ตัวโมเดลนะฮะ เนี่ยอ่ะจับไว้เลยเนี่ย ตรงๆเลยนะครับ เป็นงานลูฟี่สเน็กแมนนะ ยังไม่รีวิวนะครับยังไม่รีวิวเพราะว่าวันนี้เป็นคลิป แคะกระแปะ นะยังไม่รีวิว อ่ะ โอเคมา นอกจากว่าเป็นคลิปให้ตัวแทนเห็นนะยังเป็นคลิปที่เวลาเราเอามาดูอ่ะเราจะเห็นถึงความลำบากในการแกะกล่องด้วยนะครับ คุณช่วยผมแกะป่ะ เมื่อกี้อาจจะมี น้องชายขึ้นมานะฮะ ก็บอกแล้วว่าไม่ตัดแล้วมันก็ไม่เข้ามานะครับเพราะว่าเราไม่ได้จ้างมันคลิปนี้ อ่ะสังเกตดูนะครับดึงไม่ออกเลยนะ เนี่ยดึงไม่ออกเลยเราจะมากรีดพร้อมกันนะครับ อ่ะ มา ตอนกรีดก็ มาให้มันใกล้ๆกับ ไอตัว ชิ้นงานหน่อยนะเพราะ มันจะมีคำบอกว่าเห็นชิ้นงานไม่ชัดเจนไม่ได้เริ่มต้นจากการกรีดกล่องนะครับอ่ะกรีดเข้าไป หนึ่ง สอง นะฮะสาม สี่ อ่ะนี่ ขั้นตอนต่อมา ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเขาจะบอกว่าตอนที่ เปิดมาเนี่ยมันก็ดูสมบูรณ์ดีหักตอนที่คุณหยิบเองหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราจะหยิบชิ้นไหนเราต้อง ถ่ายชัดๆนะครับ อืม แล้วทำยังไงจะถ่ายชัดได้ เดี๋ยวนะ คือคลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นใบหน้าของแปะสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะครับ เอาว่าเห็นของชัดก็พอแล้ว นี่นะ ทำมันทุกอย่างถ้ามึงยังบอกว่าไม่ชัดอีกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับคลิปนี้ อ่ะ นี่นะ ชัดเจน มาดูกันทีละชิ้น นะครับ เนี่ยสังเกตดูนะหยิบมา นี่นะฮะ แล้วเราก็ดูกันเลยว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า นะพยายามใช้ขาตั้งกล้องอย่าใช้มือจับเพราะใช้มือจับบางทีกล้องมันจะไหวนะบางทีกล้องมันจะไหวแล้วมันก็ ไม่รับเคลมนี่ตรงนี้ดูแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับชิ้นส่วน สายไฟซึ่งไม่รู้ไฟยังไงนะอ่ะวางคืนที่เดิม อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยชิ้นเจ้าปัญหาเนี่ย ถ้าอยากจะให้ชิ้นงานมันใกล้ๆนะ เอาเข้ามาใกล้มาดูกันใกล้ๆมีปัญหาไหมไม่มีนะครับไม่มีแตกหัก เนาะอ่ะ แล้วอีกนิดนึงคือบางทีมันจะมีข้ออ้างข้ออ้างอีกแล้วนะฮะดีลเลอร์กูข้ออ้างมีตลอดคือมันจะบอกว่าถ้าชิ้นส่วนมันหัก มันจะต้องมีชิ้นหักอยู่ในโฟม ถ้าไม่มีชิ้นส่วนหักในโฟม ก็ ต้องคุยกันยาวๆคุยเรื่องรายละเอียดกันนะฮะ อ่ะมาดูต่อ เนี่ยเราแกะชิ้นไหนปุ๊บเราก็หยิบมาให้มันดูนะเนี่ย โอเคปลอดภัยนะครับ ก็ไม่มีปัญหา อ่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าแกะกันสดๆนะครับแล้วก็คือสมมุติเลยว่าเนี่ยแบบแบบเราแกะแกะกล่องให้เห็นกันเลยนะฮะ คือมันอาจจะสบายตอนแปะตัดอะ ไม่ต้องตัดอะไรมากนะครับอ่ะเนี่ย เห็นไหมชัดเจนไม่มีปัญหา ก็ภาวนาว่าไม่ให้มันหักก็แล้วกัน <laughs> คือใจจริงเนี่ยถ่ายคลิปถ่ายคลิปหักนะแต่ว่าไม่อยากให้มัน หักหรอก ถ่ายคลิปโชว์ว่าเนี่ยมันจะไม่มีงานหัก อ่ะ นี่นะครับเฮ้ย เอาแล้วกูด็อกแดกแล้วมีลุ้นแล้วกู แล้วก็การถ่ายคลิปแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นชั้นล่างเดี๋ยวค่อยหยิบนะครับ มันดีตอนที่เวลาเรามาดูตอนเราจะขายอะว่า เก็บยังไง ด้วยนะ เนี่ย เพราะถ้าเกิดสมมติตอนเราขายเนี่ยแล้วเราเก็บไม่เหมือนเนี่ยมันจะหักที่เราเนี่ยแหละแล้วสุดท้ายเราก็จะเป็นคนเคลมให้ลูกค้าเองนะครับ กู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  อะไรวะเนี่ย อ่ะไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกกาวดินน้ำมันอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับใส่คืนไป ไม่มีผลนี่อย่างนี้ชิ้นนี้เนี่ยอ่ะ เนี่ยชิ้นเนี้ย สังเกตกันเลยว่ามีรอยมีอะไรไหมดูในเฟรมด้วยว่ามันตกเฟรมหรือเปล่านะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอานะเนี่ยให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ อ่าเนี่ยหนึ่งชิ้น อ่ะอันนี้น่าจะไม่มีอะไรเอาไว้ในซีลก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปคุยตอน review นะฮะ เนี่ย หรือชิ้นอย่างนี้ นะก็ ปลอดภัยนะครับ ชิ้นส่วนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วดันเลือกตัวที่ชิ้นส่วนเยอะมาแกะให้ดูด้วยนะ นี่นะฮะชิ้นส่วนต้นไม้นะดูแล้วก็เหมือนกับไอตัวขนมอย่างหนึ่งเหมือนกันนึกไม่ออกนะ อ่ะนี่ชิ้นส่วนซ่อนแอบด้วยนะครับ โอ้ รู้สึกคุ้มค่ามากที่ได้ถ่ายคลิป เพราะถ้าหักไปก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะนี่เป็นตัวเอฟเฟกต์นะถ้าเกิดมันหักมาอย่างเงี้ย ไอ้นี่อันนี้ไม่หักนะนี่พูดให้ฟังนะถ้ามันหักมาเนี่ยเราจะได้มีบอกว่าเนี่ยมันหักคากล่องมานะครับ อ่ะอันนี้ไม่หักนะไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้ นี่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  โอ้ แม่สาวน้อยนี่ชิ้นส่วนสำคัญนะฮะ หมวกปลอดภัยถ้ามันหักมามันต้องมีเศษอยู่ในกล่องนะครับ แล้วมันจะเป็นหลักฐานว่าถ้าเกิดมันหักมาเนี่ย คุณต้องเคลมนะคุณจะเคลมโดยการ คือไอเนี้ยมันเป็นงานมือสอง เคลมก็คือส่งซ่อมให้เหมือนกับงาน เอเนล เอเนล ที่แปะจับเบอร์ได้มานะฮะเขาก็ส่งซ่อมให้ นี่นี่นี่หรือว่าจะเป็นชิ้นนี้นี่ เนี่ย ผมแหลมๆเนี่ยจะมีปัญหาไหมในอนะตอนที่ส่งมาเนี่ย นะอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเรียบร้อย คือเมื่อกี้พูดไม่จบ เขาต้อง ซ่อมให้จะจ่ายเป็นค่าซ่อมหรือจะส่งไปซ่อมให้ก็แล้วแต่ตกลงแล้วก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไรความรับผิดชอบของ คนที่ขายนะฮะอ่าเนี่ยอย่างนี้หัวปลอดภัยหมดนะครับ ไม่มีเสียหายอะไรนะ สังเกตดูว่า กล้องไม่สั่นนะครับเพราะว่าใช้ขาตั้งกล้อง ที่สั่นคือแขนกูนี่แหละ อ่าอันนี้น่าจะเป็นตัววางหัว นะก็ปลอดภัย นะครับ อันนี้มีอะไรเอ่ย อ่า หัวหัวแปะบังหรือเปล่าพยายามอย่าให้หัวหรืออย่าให้ร่างกายเราไปบังคลิปนะเพราะมันจะถือว่า มัน คลิปมันไม่ต่อเนื่องมีส่วนมืด ดีลเลอร์มันขนาดนี้เลยนะบางเจ้า ดาบนะครับก็ ปลอดภัยนะ อ่ะทีนี้ชั้นบนหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปชั้นล่างต่อ นะครับชั้นล่าง อ่ะชั้นบนเนี่ยถ้าเราโอเคแล้วเราผ่านแล้วเราสามารถเอาออกไปนอกกล้องได้นะฮะดูให้ชัวร์ นะ ชั้นล่าง ก็จะมีชิ้นส่วนพวกนี้ ทำไมงานนี้กูเลือกเอางานที่ชิ้นส่วนเยอะจังวะ อ่านี่นะครับ ยังไงตอนแกะเนี่ยแม้ว่าเราจะมีคลิปนะเราก็ต้องแกะแบบระวังนะฮะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันหักตอนเราแกะเนี่ยกลายเป็นคลิปมัดตัวเองเลยนะ ปลอดภัยไม่มีรอยหักนะครับ พยายามดูให้ครบถ้วนนะไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วนะครับ ดูให้ครบ ไป อึ๊บ อาจารย์ โอ้ย ปวดเมื่อยมากอืมเอาละ ชิ้นนี้น่าจะเป็นส่วนฐาน อ่ะ ส่วนฐานนะครับก็เอามาให้กล้องดูกัน ปลอดภัยนะ คือถ้าเกิดเราดูแล้วปลอดภัยเนี่ยเราไม่ต้องมาหน้ากล้องก็ได้นะเราก็วางไว้ที่เดิมก็ได้เหมือนกันนะครับดู ถ้าเราเห็นว่าเอ้ยชิ้นนี้มันน่ากลัวเว้ยมัน มันนี่หรือเปล่าเราก็บอกไปเลยบอกในกล้องว่าเนี่ยอ่าเนี่ยนะผมดึงออกมาแล้วนะ ผมกำลังจะดึงออกมาจาก กล่องแล้วนะครับ อ่าเนี่ยถ้าดึงออกมาไม่มีปัญหาปลอดภัยไม่ต้องเอาให้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเข้ากล้องก็ได้ วางคืนที่เดิมไป นะครับ เนี่ยอ่าชิ้นนี้เนี่ยอ่าชิ้นนี้ ดูแล้วแบบเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าวะมันจะแบบ ดูแล้วมันมีอะไรชอบกลหรือเปล่าไปแกะใกล้ๆเนี่ยไปแกะใกล้ๆนะ เฮ้ยนี่ไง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  นี่ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ หัก หักจนได้เป็นคลิปที่สมจริงที่สุดนะครับผมไม่ใช่การแสดงไม่ใช่การแกล้งทำมันหักมาจริงๆคุณเห็นไหมนี่คือคลิปที่หักนะครับแล้วทีนี้อ่ามันมีชิ้นหักแล้วอย่างนี้ทำยังไงอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ส่งให้กับทาง คนที่เราซื้อของมาคนที่เรา พรีออเดอร์มานะครับว่าเนี่ยมันหักระหว่างการขนส่งหักชัดเจนเลยนะครับนี่เศษยังอยู่อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวแปะจะบอกว่า ส่งยังไงเพราะว่า ความยาวคลิปเนี่ย ตอนนี้สิบสามนาทีละ มันส่งแบบไลน์ไม่ได้หรอก ไลน์มันจะส่งได้เต็มที่ห้านาที แปะแนะนำว่าโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า Google Drive อัพลง Google Drive ไปเลยนะครับแล้วก็ส่งลิงก์ให้กับทาง ทางที่คนที่เราซื้อมาดูนะคืออัพไม่ยากขนาดแปะยังอัพได้เชื่อว่าทุกคนก็อัพได้นะครับ หรือถ้าอัพไม่เป็นแปะครับอัพคลิปลง Google Drive ยังไง inbox มาเดี๋ยวแปะสอนนะ เนี่ยชิ้นเนี้ยเนี่ยเล็กๆอย่างนี้นะอือหือเอาแล้วกู เอาแล้วกู เอาแล้วกู ปลอดภัยกูพูดไปงั้นแหละให้มันดูตกใจเล่นนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันหักมาเราก็บอกเขาแต่นี่ไม่หักนะครับปลอดภัย ก็ถือว่าโอเคเก็บไป ไม่ใช่เก็บไปหักตอนกูเก็บเนี่ยพูดไม่ออกเลยนะกูเอ้ย มาดูด้านนี้ต่อ นี่นะชิ้นนี้เจ้าปัญหานะ แยกไว้ มีอีกหรือเปล่าเจ้าปัญหากู เนี่ยแขนเล็กๆอย่างเงี้ย อันตรายมากถ้าเราจะแกะเราเอาชัวร์ๆแล้วก็มาใกล้ๆนะฮะเนี่ยอ่ะดูนะครับ อันเนี้ยปลอดภัยไม่มีปัญหาเก็บกลับ อืม อ่ะอย่างนี้ก็ตัว เนี่ยอย่างเงี้ยนิ้วเนี่ยเห็นไหม นิ้วเนี่ยมีโอกาสที่จะหักแต่ก็ไม่หักก็ปลอดภัยนะครับ อ่ะโอเคเก็บกลับ ยังไงตอนเก็บกลับเนี่ยระวังระวังด้วยนะ ไม่ใช่เก็บกลับไปหักคาตอนเราเก็บกลับนี่พูดไม่ออกเลยนะ เห็นไอ้ชิ้นส่วนควันนี่นะแล้วนึกถึงไอ้เนี่ยไอ้งานลูฟี่แทงแมนไอ้นั่นก็ควันเยอะ เยอะจนแบบว่าโอ้โหกูประกอบไปเหนื่อยไปตัวนี้ไม่รู้จะเหนื่อยหรือเปล่า ควันเหมือนกันควันมาแบบ โล่งอกนะฮะรอดไปปลอดภัย อ่ะเก็บ ก็คือมีชิ้นส่วนแค่ตัวเดียวนะครับที่หักนะตรงนี้ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ส่งคลิปที่เรา แกะ ไปให้เขาดูนะครับ หรืออย่างสมมติเนี่ยอ่ะสมมติว่าเราเปิดออกมามันไม่มีชิ้นนี้ เปิดออกมาไม่มีชิ้นนี้เป็นว่างๆอย่างนี้เลยนะก็บอกไปเลยพี่เนี่ยเห็นไหมของผมมาไม่ครบมีช่องว่าง มันต้องมีของชิ้นส่วนผมหายเป็นหลักฐานได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ขอพูดนิดนึงคือบางที โฟม มันเจาะช่องมาเนี่ยเจาะมาเฉยๆเป็นการ ทำให้น้ำหนักโฟมมันเบาลง มันไม่มีชิ้นส่วนหรอกบางคลิปแปะก็มีอยู่ลองไปย้อนดูได้นะครับว่างงว่าทำไมมันมีชิ้นส่วน งงว่าทำไมมันมีรูแต่ว่าชิ้นส่วนมันหายไปไหนนะฮะตรงนั้นก็ รู้อีกทีตอนประกอบแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เรามีคลิป ไว้หมดแล้วส่งคลิปให้เขาดูได้ว่าชิ้นส่วนเราหายไปนะครับ อ่ะนี่คือคลิปที่ จะส่งให้กับ คนขายนะครับชัดเจนทุกส่วนแกะให้เห็นกันเลยมือนิ่งๆกล้องไม่ขยับยาวตั้งแต่กรีดกล่องนะฮะแล้วก็เห็นชิ้นส่วนชัดเจนทุกชิ้น ถ้า ยังไม่ยอมรับอีกก็ซื้อขายกันแค่ครั้งเดียวพอนะครับถ้าเขายังบอกว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะซื้อขายกันครั้งเดียวพอนะครับ เรียบร้อยนะฮะก็ได้คลิปสำหรับส่งให้กับ พ่อค้าหรือว่าตัวแทนที่เปิดพรีเรียบร้อยนะเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายคลิปลืมบอกไปถ้ามีความจำเป็นจริงๆที่ มันจะต้องขยับกล้อง พยายามอย่าให้กล้องมันคว่ำหน้าลง จนมืด หรือเงยถ่ายเพดานอย่างเดียวเพราะนั่นคือของหลุดเฟรมพยายามให้กล้องเนี่ยมันอยู่ที่เฟรมกล่องตลอดเวลานะฮะหน้าเราอาจจะไม่ต้องติดก็ได้ไม่เป็นไรแต่ให้ มันเห็น ชิ้นส่วนเห็นกล่องครบนะครับ มันจะได้ไม่มีข้ออ้างว่า คุณแอบ เบี่ยงกล้องหลบเพื่อเอาชิ้นส่วนอื่นมาหรือเปล่าดีลเลอร์ตอนนี้มันเคี่ยวขนาดนี้เลยนะฮะคือแม้ว่าแปะจะเป็นตัวแทนเปิดพรีออเดอร์นะแต่แปะก็อยากจะให้นักสะสมเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะครับก็เลยทำช่อง YouTube KaPae Channel นี้ขึ้นมานะฮะก็ อยากจะให้พวกคอนเทนต์พวกนี้เป็นประโยชน์กับนักสะสมนะฮะคือถ้าเกิดถ่ายได้แบบที่แปะถ่ายเมื่อกี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะเคลมของได้ก็มีสูงนะครับผมคือถ้ามันหักแบบชัดเจนเลยเนี่ยเราเคลมเขาต้องส่งของกลับมานะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องวิธีการส่งของเคลมอีกทีก็แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้มันน่าจะยาวแล้วล่ะมีไอ้แกะแบบ long take action อย่างเงี้ยนะฮะก็ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ของหักของหายต้องไปเคลมกับลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปนะฮะหรือว่านักสะสมที่ซื้อสินค้าจากพ่อค้าแม่ค้าคนไหน Pre-order กับเพจไหนก็ตามก็ขออย่าให้มันเกิดเหตุของหักของหายเลยนะครับขอให้ได้ของที่สมบูรณ์พร้อมมีความสุขกับของสะสมไปทุกคนนะฮะ ถ้าชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ชอบการรีวิวโมเดลบ้านๆสไตล์แกะกระแปะนะฮะคุยกันสดๆตามความรู้สึกจริงๆนะครับไม่มีอวยของไม่มีว่าชิ้นนี้ส่งมาเฮ้ยผมจ้างคุณรีวิวอะไรอย่างนี้ แปะจะบอกทุกครั้งก่อนที่คนจะจ้างแปะรีวิวบอกว่าผมรีวิวตามจริงนะครับผมไม่อวยของนะดีผมก็ว่าดีไม่ดีผมก็พูดกันตามตรงตามจริงไปนะฮะซึ่งพอบอกไปเขาก็ไม่จ้างนะครับ <laughs> ก็เลยต้องซื้อซื้อเองแล้วก็มารีวิวเองนะฮะคือตอนแรกก็พูดดีๆนะบอกว่าจะส่งมาให้รีวิวพอกูบอกอย่างนี้ไปปุ๊บแม่งก็หายไปเลยนะครับ ชอบใจช่องแบบนี้ฝากกด Subscribe และแชร์ให้กับ KaPae Channel ด้วยนะครับผมคลิปนี้ยาวซะหน่อย แต่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ KaPae Channel นะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ